แบตเตอรี่ลิเธียม ระบบ 12 โวลต์ 100 แอมป์นะครับตัวนี้สั่งมาให้ พี่คนหนึ่งเขาต้องการใช้ไฟฟ้าบนเขานะครับ อยากได้แบตเตอรี่ลิเธียมมือสองเนาะก็สิ่งที่ได้คือแบตเตอรี่ ทั้งหมด 4 ก้อนนะครับก้อนละ 3.2 โวลต์นะครับและจะมีตัว busbar เอาไว้ต่ออนุกรมกันแล้วก็มีน็อตนะครับรวมถึงตัว Active Balance แล้วก็ BMS ครับตัว BMS นี่ก็ เป็น BMS ระบบ 12 โวลต์ 60 แอมป์นะครับจ่ายกระแสได้สูงสุด 60 แอมป์ ก็เดี๋ยวลองมาประกอบก่อนไม่รู้ว่าจะทนกระแสไหวเปล่าเพราะว่าแกต้องการเอาไปใช้กับ ตู้เย็นมินินะครับแล้วก็ไมโครเวฟรวมถึง เครื่องซักผ้าขนาดเล็กนะครับก็ แบตเตอรี่ตะกั่วกรดที่แกใช้อยู่มันจ่ายไฟไม่เพียงพอก็เลยแนะนำให้เป็นตัวนี้เดี๋ยวจะมีคลิปประกอบอีกคลิปหนึ่งนะครับอันนี้มาแนะนำอุปกรณ์